สวัสดีนะฮะ ก็มาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto Channel เช่นเคย และวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Tank Mechanic Simulator ซึ่งที่จริงก็เล่นมาสักพักแล้วอะนะ แต่ว่าแค่ไม่ได้อัดเฉยๆอะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อ่ะ มาอันเนี้ยก็คือเล่นจริงๆก็เล่นมาสักพักแล้ว แต่ไม่ได้อัดเฉยๆ เพราะไม่ค่อยรู้ว่าจะ เอาอะไรมาอัดให้ดูอะเนาะ เพราะว่ามันก็คือแค่ซ่อมรถถัง แต่ก็คิดว่าไหนๆมันก็เป็นหนึ่งในเกมที่ก็เล่นแล้วก็เอามาให้ดูสักหน่อยละกัน ก็จะใช้ชื่อใหม่ก็คือ Akira ดับเบิลยู บี นี่ไปเลย ก็จะซ่อมแล้วก็คิดว่ามันก็คงจะดีเนาะถ้าระหว่างซ่อมก็พูดเรื่องประวัติศาสตร์ของรถแต่ละคันไปด้วยภายในตัว จะได้ไม่ต้องเป็นเกมที่ดูซ่อมรถถังหรือเครื่องจักรที่น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะ โอเค จริงๆมันจะมี tutorial ซึ่งหน่วยฝึกระบบฝึกสอนนั่นแหละ ซึ่งจริงๆก็รู้อยู่แล้ว ทางนี้ก็จะพยายามคิดว่าก็จะข้ามระบบฝึกสอนให้อ่ะเนาะ เพื่อที่ว่านะ ช่างมันเถอะ ถือพูดเรื่องฝึกสอนไปเลยละกัน เรื่องซ่อมยานเกราะเนาะ ลืมบอกไป ตรงนี้เป็น panel upgrade สำหรับอัปเกรดสิ่งก่อสร้างต่างๆ ช่วงแรกมันก็จะสอนง่ายๆหน่อย ก็จะข้ามแล้วก็เอาช่วงที่แบบที่มันยากๆเอา เราซ่อมสายเชือกสำหรับ เค วี วัน แล้วก็ outsource repair เอา เพราะว่าเรายังไม่มีเวิร์กช็อปสำหรับซ่อมสายพวกนี้ แต่ของที่ซ่อมได้เราก็จะใช้อ่า dust remover หรือเป็นเครื่องมือในการเกลี่ยเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า dust อะ เอ้ย rust อะไรวะ อันนั้นแหละ <laughs> อันนั้นแหละนะ แล้วก็ sand blaster ใส่อีกรอบนึง แล้วก็ตามด้วย อ่า primer แล้วค่อยเพ้นสี primer แล้วก็เพ้นสี และหลักตัวเกมมันก็จะมีประมาณนี้แหละ เออ ยังซ่อมไม่เสร็จเหรอ อ๋อ โอเค โอเค งั้นระหว่างนี้ก็มาเล่านิดนึงหน่อยละกัน สำหรับเรื่องอาชีพของคนที่คอยกู้รถถัง แล้วก็มาซ่อมใส่ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ นี้เป็นอาชีพที่เริ่มมีมาในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลประวัติศาสตร์ ซึ่งชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ซ่อมง่ายเหมือนกับในเกมมันเนาะ เพราะว่าในเกมมันมีหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยเหมือนกัน อย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรกันนะ เครื่องยนต์อ่ะจะหายากสุด เดี๋ยวเราซ่อมอีกคันหนึ่งเลยแล้วกัน ไหนๆก็มีคนยื่นมาพอดีละ จะได้เล่าเลย อ่า เนี่ยคือตัวอย่างของเวลาเขากู้จริงๆอ่ะ มันจะไม่ได้มาแบบสวยงามแบบที่เราเห็นเมื่อตะกี้นี้ เพราะเมื่อกี้เป็นหน่วยฝึกระบบฝึกสอน คันเนี้ยคือคันจริงๆ เวลามาเราไม่รู้หรอก ซึ่งส่วนที่ซ่อมยากที่สุดก็คือส่วนของเครื่องยนต์ เพราะว่าความที่มันเป็น เจ็ดสิบ ปีอะเนาะ ทำให้รถถังที่วิ่งได้ในยุคเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์พอสมควรเลย เพราะว่าถ้าอยากให้รถถังมันวิ่งได้จริงๆอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด อย่าง Tiger หนึ่งสามหนึ่งนั่นน่ะ อันนั้นก็รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เหมือนกัน ไม่งั้นมันก็วิ่งไม่ได้อะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาเรื่องอะไหล่ที่จะหา เพราะว่าโรงงานมันก็ไม่ผลิตกันแล้วเนาะ อย่าง Panzer ทรี นี่โรงงานอะไรกันนะ Krupp หรือเปล่านะ Panzer ทรี รู้สึกจะโรงงาน Krupp นะ มันเขาไม่ผลิตอะไหล่แล้วอะ รถถังมันเก่าด้วย ของพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เลยมักจะโมเมเอาซะส่วนใหญ่ โอ้เอาจริงๆนะ ถือว่าขาดเยอะเลยนะ แผ่นด้านหลัง อ่า engine cover เขาเรียกว่า engine cover เท่าที่ดูเหมือนจะขาดระบบหล่อเย็นด้วยหรือเปล่านะ รู้สึกตรงเครื่องยนต์จะไม่มี คันนี้ Panzer ทรี เอ็ม ใช่ไหม ถ้า ทรี เอ็ม ก็ขาดเกราะแผ่นเกราะด้านข้าง ไอแผ่นเกราะด้านข้างนั่น เอาไว้กันฮีทนะ กันกระสุนธรรมดาได้อยู่นิดหน่อยมั้ง แต่จริงๆเอาไว้กันฮีท แต่ก็ มันก็ประสบความสำเร็จอยู่แหละ มั้งนะ เอาจริงๆ Panzer ทรี ถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังสงครามโลกครั้งที่สองที่ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ไม่ต้องแบบถึงขั้น Tiger One อะไรเงี้ย อันนี้มันก็ประสบความสำเร็จพออยู่แล้ว แค่ว่าเมื่อสงครามมันผ่านไปแล้วรถถังรุ่นใหม่มันมาเฉยๆ เราก็เลยต้องเปลี่ยนรถถัง อ๋อ ไม่มี Mauser Brake ใช่ใช่ Panzer ทรี ไม่มี Mauser Brake เฉพาะรุ่น L อะนะ รู้สึกนะ Panzer ทรี L ไม่มี Mauser Brake Mauser Brake คืออุปกรณ์อย่างหนึ่งสำหรับซับแรงสะท้อนของปืนใหญ่ พวกที่ปืนคันที่ใหญ่มากๆ อย่างเช่น ไอ เอส สอง หรือ Tiger วัน เนี่ย มันจะมี Mauser Brake อยู่ จริงๆ Sherman ปืน เจ็ดหก ก็มี Mauser Brake แหละ แล้วก็เป็นตัวดักควันด้วย เพื่อที่ว่าควันมันจะได้ไม่ไม่ไปบังป้อมของคนยิงอะเนาะ ที่จริงเราทำตามคำสั่งลูกค้าก็พอแล้วนะ ลูกค้าเขาขออะไรนะ ขอเปิดอีกรอบนึงสิ แค่ซ่อมเฉยๆใช่ไหม ไม่ต้องถึงขั้นเพ้นท์เนาะ โอเค คิดว่า คิดว่าเกลี่ยไอ้สนิม เออ สนิม คิดว่าเกลี่ยน่าจะยังไม่หมดนี่นะ ลืมแผ่นเกาะด้านหน้า จริงๆถึงทางนี้จะบอกว่าแย่แต่เอาตรงๆนะ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะ เทียบกับสภาพรถถังที่ขุดค้นขึ้นมาได้ของเยอรมันอ่ะ จริงๆทุกวันนี้ก็ยังมีรถถังของเยอรมันที่ยังถูกฝังตามจุดต่างๆอยู่เยอะแยะเลยแหละ แค่ว่าเราต้องหาให้มันถูกอะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวรบตะวันออกกับแถวๆฝรั่งเศส แต่แถวนั้นจะมีเยอะหน่อย ถ้าโชคดีหน่อยไปดูตามคูน้ำอะไรเงี้ย ก็น่าจะเจอซากได้อยู่ เพราะว่ารถถังของเยอรมัน เป็นรถถังที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักสูง ซึ่งสัมพันธมิตรเขาไม่มีรถลากจูงแบบดีๆ ที่จะลากพวก Panzer แบบ Panther หรือ Tiger One ได้เขาก็จะฝัง ใช้วิธีฝังเอาเลยตามข้างถนน ซึ่งทุกวันนี้ก็คิดว่าน่าจะยังกู้ไม่หมดนะ น่าจะฝังอยู่ตามที่ไหนสักที่หนึ่ง รอให้มีคนไปขุดค้นน่ะ ตอนนี้เราก็จะมา sanding หรือเกลี่ยสีเก่าออก พูดตรงๆมันก็คือเกลี่ยสีเก่าๆออกนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทาไพรเมียทับเข้าไป เพื่อที่จะไว้รอให้เจ้าของตัวจริงเข้ามาทาสี อันนี้เราซ่อมแค่ให้มันอยู่ในสภาพเฉยๆ ไม่ได้ซ่อมเพื่อเอาไปทาสีแล้วก็ใช้เอง ที่จริงเป้าหมายวันนี้จริงๆก็คือการหารถถังคันหนึ่งมาซ่อมแล้วก็เล่าประวัติให้ฟังอะเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นรถถังคันที่น่าสนใจ เพราะว่าจริงๆอัปเดตใหม่มันมีมานานสักพักแล้วนะ แต่ทางนี้ไม่ได้เล่นตั้งแต่อัปเดต หนึ่งจุดสองเก้าสาม อะไรเนี่ยแหละ ทางนี้ไม่ได้เล่นอัปเดต หนึ่งจุดสองเก้าสาม นี่เพิ่งกลับมาเล่นครั้งแรกในรอบประมาณหลายเดือนเลยอะ สามสี่ เดือนเลยซ้ำด้วยซ้ำไป เพราะไม่ค่อยรู้ว่าจะเล่นอะไรให้ดูอะนะ ต่อเครื่องยนต์กับป้อมคืนก่อน แล้วเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าไปจัดการเอาเองที่เหลือ เราซ่อมเอาตามขั้นต่ำพอ เพื่อที่ว่าจะได้ค่าสำหรับการอัปเกรดพวกนี้ขึ้นมา จะได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ด้วย มันมีอยู่นี่ไง พิพิธภัณฑ์ มิวเซียม แล้วก็เดี๋ยวเอาไอตัวสำหรับกู้นี้ด้วย แต่ตอนนี้ค่าไม่พอไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค นี่แหละที่เราต้องการละ อีเมลที่เราต้องการ พวกเราเจอรถถัง อ่า นี่คือสิ่งที่ทางนี้มองว่าเป็นความสนุกของเกมก็คือการค้นหารถถังอะนะ แต่เราจะไม่รู้เหมือนว่ามันคือรถถังอะไร ฉะนั้นเราต้องเสี่ยงดวงในการออกไปหาเอาเอง ซึ่งทางนี้ก็หวังว่าจะเจอรถอะไรดีๆอะเนาะ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเขตสำหรับกู้รถถังแล้ว เอ่อ แท็บเล็ตอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเค โอเค ขับลงไปด้านล่างตามถนนไปจนกว่าจะเจอเขต โอเค โอเค มาถึงจุดที่คาดว่าจะมีรถถังแล้ว วิธีก็หารถถังเกมนี้ก็ง่ายๆ อ่า Metal Detector เครื่องตรวจจับแม่เหล็ก เดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอรถถังอ่ะ มันจะอยู่ในวงนี้เนี่ยแหละ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ก็เดินสุ่มเอาเรื่อยๆ ซึ่งไม่ชอบตรงนี้เนี่ยแหละ เพราะมันต้องเดินสุ่มเรื่อยเปื่อยแล้วเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ส่วนตัวเป็นคนที่หาอะไรแย่ แบบแย่มากอ่ะ อะ อะ โอเค โอเค ได้ยินละ ได้ยินละ แถวๆนี้ แถวๆเนี้ย ไม่ใช่ตรงนี้ แปลว่าหันไปทางนี้ อ่า อ๋อ เห็นละ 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 เห็นจุดห้าศูนย์ Browning อยู่ อ่า รู้แล้วว่าเป็นอเมริกันแน่นอน แต่แค่รถอะไรแค่นั้นนั่นแหละ แต่รู้ละว่าเป็นอเมริกันแน่นอน หวังว่าจะเป็น อ่า รถถังแบบดีๆ อย่างเช่น อ่า ถ้าได้ Pershing มานี่ยอดเยี่ยมเลยนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะ Pershing หรอก อ่า น่าจะโอเคจำ <laughs> เคเค Easy A เฉยๆ เห็นละ อ่า เดี๋ยวไปรับประวัติศาสตร์ใน โกดังกันนะเรา เดี๋ยวเรามากู้รถกันก่อน เอ่อ ขุดตรงนี้ ใช่ ตรงนั้นนั่นแหละ โอเค เราค้นพบรถถังแล้ว โอเค ดูคุณภาพแบบครบครันนะ มอเตอร์เบรกก็ไม่หายด้วย แถมดู ส่วนใหญ่ยังอยู่ครบอ่ะ ไม่เหมือนกับซากรถถังทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อน ถือว่าทึ่งนะ สำหรับรถถังที่ ติดอยู่ในโคลนมาเกือบเจ็ดสิบปี แต่ว่ายังมีทุกอย่างครบเกือบหมดอ่ะ ยกเว้นตีนตะขาบ ยังมีกระสุนอยู่ในรถถังอยู่เลยเหรอ มันไม่ระเบิดได้ไงวะ ถ้า เออเนาะ รถถังอาจจะไม่ได้โดนยิงแต่ต้องทิ้งเพราะสาเหตุอื่นก็ได้ แต่นึกไม่ออกแฮะว่าทำไมถึงมาทิ้ง Easy Egg ไว้ตรงนี้กัน ถือว่าประหลาดดี ภารกิจเสร็จแล้ว เก็บเรามากู้รถถังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อย Finish contract อ๋อ เออ ต้องไปที่อันนู้นต่างหาก ไม่ใช่ go back to the workshop อ๋อ เออ กดคำว่า back to the workshop โอเค โอเค ถือว่าคุณภาพมันเต็มนะเนี่ย คันเนี้ย ถือว่า ชิ้นส่วนส่วนใหญ่ยังอยู่อยู่อะ แต่เดี๋ยวเรามาลองซ่อมเพื่อดูกันหน่อย เครื่องยนต์ยังคุณภาพดูเต็มๆอยู่เลยนะเนี่ย แบบไม่ไม่ขาดอะไรเลยอะ ไอตัวคุมเครื่องก็ยังอยู่ แต่ว่าบางส่วนต้องเอาไปซ่อมอย่างพวก สายหล่อเย็นอะ ต้องเอาไปซ่อมซะหน่อย ต้องเอาไปซ่อมข้างนอก เราซ่อมไม่เป็น ณ ตอนนี้นะ โครงป้อมส่วนใหญ่ยังอยู่อยู่เลยนะ ไอตัวป้อมโครงนี่ก็ยังอยู่อยู่อีก แต่ว่าน่าจะโดนทิ้งมากกว่าที่จะโดนยิงพัง เพราะถ้ามันโดนยิงพังจริงๆคุณภาพมันไม่อยู่ขนาดนี้แน่ๆ แต่เดี๋ยว เรามาลองดูกันหน่อยจริงๆว่ามันโดนยิงพังหรือว่าอะไร อ่า เมื่อกี้ก็ลืมเล่าประวัติศาสตร์เนาะ เอ็ม โฟร์ เอ ทรี อี แปด Sherman ชื่อย่อของมันคือ อี ซี เอ เพราะจากปืนของมัน มันถือว่าเป็น รู้สึกจะมีระบบ suspension แบบ เอช วี เอส เอส ทั้งนี้ก็ตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกันว่ามันเป็นระบบ suspension แบบไหน ติดปืนขนาด เจ็ดสิบหก มม เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ซึ่งก็ถือว่าทันสมัยอะเทียบกับยุคที่มันเกิดขึ้นมา อ่า เสริมเกาะหน้า ย้าย จุดกระสุนใหม่ เพื่อที่ว่าเวลาโดนยิงมันจะได้ไม่ ระเบิดง่ายอะนะ แล้วก็ มีการใช้อย่างแพร่หลายในทั่วยุโรปหลัง หนึ่งเก้าสี่ห้า ก็ยังใช้ในสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนามอยู่ และใช้หลายๆชาติด้วย แต่รู้สึกว่าไทยจะไม่เคยมีนะ ไอ้ Easy Egg อะ รู้สึกจะมีแต่เวียดนาม เกาหลีใต้ แล้วก็กลุ่มประเทศในยุโรป คิดว่ามีแค่นี้แหละ เพราะว่า Easy Egg มันใหญ่เกินไปที่คนเอเชียจะใช้ได้ ญี่ปุ่นเคยมีโครงการว่าจะใช้ Easy Egg เหมือนกัน แต่สุดท้ายโครงการก็ถูกยุบไปเพราะว่าขนาดรถ Easy Egg ที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าคนญี่ปุ่นทั่วไป ก็เลยไปใช้ เอ็ม ยี่สิบสี่ แทน นั่นคือประวัติของมันนะนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมคันเนี้ย แล้วเดี๋ยวใส่ในพิพิธภัณฑ์ สรุปโดนยิงนี่นะ หรือเปล่า หรือเปล่า เห็นว่ามันเป็นแบบมันมีเขม่าดำๆอยู่ข้างเนี้ย แต่ไม่เห็นรูกระสุนไง ทางนี้ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ แต่เดี๋ยวตอนซ่อมเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง จริงๆถือว่าเชอร์แมนถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่ายนะ เพราะว่าตัว transmission มันเปิดอะเนาะ แล้วก็ฝาเครื่องยนต์ก็อยู่แค่ตรงนี้เอง มันก็เลยค่อนข้าง ถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่ายอะ เทียบกับชาติอื่นๆอะ อย่างเยอรมันนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ เยอรมันอะซ่อมยากสุด ทางนี้ก็ไม่ค่อยจะชอบซ่อมรถถังเยอรมันหรอก มันซ่อมยาก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูในรถถังสักหน่อย ต้องไปดูในหมวดหมู่ gunner ที่จริงก็ถือว่าค่อนข้างครบนะเนี่ย แค่ว่าต้องใส่นิดหน่อยๆแล้วก็ อ่า เอาสนิมออก น่าจะหมดแล้วมั้งสนิมอ่ะ เท่าที่คิดอ่ะเนาะ เดี๋ยวก็ลองมา sandblaster แล้วเดี๋ยวก็ดูว่าตรงไหนยังไม่ได้ใส่สนิม โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เหลือแค่ pin ที่เอาไว้ยึดระหว่างล้อช่วงล่างของมัน มันใช้ช่วงล่างแบบอะไรนะ โบอิ้งอะนะ มันก็เลยค่อนข้างซ่อมง่ายหน่อย ถ้ามันเป็นช่วงล่างแบบโรดวิวอ่ะ เออ แบบน่ายาก ไอช่วงล่างแบบโรดวิวก็แบบที่แพนเทอร์ใช้อ่ะ แบบนั้นจะซ่อมยาก แต่ว่ามัน มันข้ามภูมิประเทศได้ดีอะนะ เดี๋ยวพวกนี้ส่งไปแบบ outsource repair เอา ซ่อมแบบเพ้นสีเลยก็ได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรียบร้อยหมดแล้วมั้ง น่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาตัวขัดสนิมมาขัดสนิมบางจุดออก เพราะว่าเราขัดไม่หมด เรียบร้อย เดี๋ยวเอาส่วนที่เราถอดเมื่อกี้มาต่อใหม่ก่อน เราถอดสาย น้ำมันออกไป แล้วก็ สายหล่อเย็น โอเค ตอนนี้ก็ อ่าเกลี่ยสีออกเกือบหมดแล้วหมดแล้ว ก็เหลือแค่ลง primer กับลงสี ซึ่งเดี๋ยวก็จะตัดไปตอนลง primer เสร็จแล้วก็ตอนลงสีเลยละกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคลิปมากกันเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวใส่เครื่องยนต์กับนี้ไปก่อน ตอนนี้ก็ paint สีกับทุกอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะส่งไปยังห้อง paint ต่อ แล้วเดี๋ยวก็ ส่งไปยังพิพิธภัณฑ์เลย เอาจริงๆนะ ถือว่าซ่อมนานเหมือนกันนะเนี่ยนะ นะ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจมั้ง หาอะไรไม่ค่อยเจอ หาไอ้ส่วนที่เป็น dipstick ไม่ค่อยเจอ ไอ้ส่วนที่ต้องติดอยู่กับ เครื่องยนต์น่ะ แต่ตอนนี้ก็มา paint ก่อนเลยละกัน หลักๆ paint ก็ง่ายๆ ก็มีสีแล้วก็ลายนู่นนี่นั่น ที่จริงถ้าจำไม่ผิดรู้สึก ของอันนี้จะมีลายพรางมาให้อยู่แล้วใช่ไหม ใช่ แต่ ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยสวยอ่ะ เดี๋ยวก็มา คิดว่าจะทาลายใหม่เอาเองอะนะ สรุปโดนยิงจริงด้วยแฮะ โดนยิงเข้าคอป้อมเลย แต่แปลกใจจริงที่มันไม่ระเบิดอะนะ อันนี้เป็นของอ่าแท้งบาริสตัน คือกองพันรถถังนั่นแหละ รู้ว่าติดนะ แต่ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนก็ติด จริงๆน่าจะติดตรงตีนตะขาบแต่เราติดไม่ได้ เดี๋ยวก็ติดด้านหลังเอาละ โอเค apply camo เอาจริงๆรถถังสหรัฐส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะติดลายพรางนะ เท่าที่เห็นนะ มีติดลายพรางแบบ ในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะ แบบนี้ก็ได้แหละเนาะ อ่า ลืมติดปืนกล ลืมคืนปืนกลอันนี้ให้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปติดที่นู่นเอา อันนี้ก็ส่งไปพิพิธภัณฑ์ได้แล้วแหละ เพราะว่า ซ่อมกับลายๆพรางเสร็จหมดละ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าแบบ โดนยิงเข้าคอป้อมอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เห็นไง ไม่เป็นไร ไปพิพิธภัณฑ์เลย ช่องหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูที่พิพิธภัณฑ์ได้เลยดีกว่า เพราะว่ามันจะมีสัดส่วนในการตกแต่งพิพิธภัณฑ์ของเราอยู่ เนี่ยแหละพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงว่ามันจะบั๊กหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มันดันบั๊กไม่ยอมให้ใส่ปืนกล เออ ตัวอักษรมันเบี้ยวไม่รู้เป็นเพราะอะไร ช่างมันนะ ไม่เป็นไร ได้ละ เอ็ม โฟร์ ที อี แปด อี ซี เอ็กซ์ สำหรับงานของวันนี้ ที่จริงของวันนี้ก็มีแค่ซ่อมคันเดียวอะเนาะ แต่คิดว่าในอนาคตเดี๋ยวก็คงจะเอารถถังคันอื่นมาซ่อมขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าใน อ่า ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ย จริงๆมันยังมีเยอะเลย อันนี้ยังเป็นแค่อัปเกรดระดับหนึ่ง ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดซับด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อนกับสำหรับวันนี้นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ